โอเคครับ เดี๋ยวเรามาต่อกันในส่วนของUART นะครับ ก็ UART นะครับ ก็ย่อมาจากคำว่า Universal Asynchronous Receiver Transmitter นะครับ ก็จริงๆแล้วชื่อมันก็บ่งบอกได้หลายอย่างนะครับ เช่นคำว่า synchronous นะครับ asynchronous แปลว่าอะไรนะครับ ก็ asynchronous ในที่นี้เนี่ยนะครับ มันแปลว่าไม่ขึ้นอยู่กับ clock นะครับ ก็ความหมายในที่นี้ก็คือว่าการสื่อสารตรงนี้เนี่ยนะครับ จะไม่ขึ้นอยู่กับ clock จะไม่ขึ้นอยู่กับ clock system clock อะไรพวกนี้นะครับ ก็แล้วก็เป็นการสื่อสารที่มีทั้ง receiver แล้วก็ transmitter นะครับ ก็หมายความว่ามันสามารถทำได้พร้อมกันเลยนะครับ ก็นี่ก็เป็นความหมายของคำว่า UART นะครับแน่นอนนะครับว่า UART เนี่ยเป็น serial communication นะครับ รูปแบบหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วการที่มันเป็น serial communication เนี่ย อย่างที่เคยบอกไปนะครับว่ามันก็ต้องมีข้อตกลงนะครับ ก็ต้องมีข้อตกลง ข้อตกลงระหว่าง ตัวส่งแล้วก็ตัวรับแล้วก็ตัวส่งนะครับ ด้วยความที่มันไม่ขึ้นอยู่กับ clock เนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว clock เนี่ยจะไม่อยู่ใน จะไม่ถูกส่งไปด้วยนะครับ จะ Data ทั้งหมดมันจะไม่ขึ้นอยู่กับ clock มันจะขึ้นอยู่กับข้อตกลงระหว่าง RX แล้วก็ TX นะครับ ผมขอพูดว่า RX และ TX แล้วกัน ก็คือ receiver กับ transmitter นะครับ ก็เรามาดูว่าข้อตกลงนั้นมันคืออะไรนะครับ ข้อแรกนะครับ baud rate นะครับ baud rate baud rate คืออะไรนะครับ baud rate คือในวิกิพีเดียนะครับ เขาเขียนว่า baud rate คือ symbol change per second นะครับ ก็คือจริงๆแล้วมันก็คือข้อมูล maximum ที่ถูกส่งได้ใน 1 วินาทีนะครับ ก็มันจะเป็นตัวกำหนดความเร็วของ UART นะครับว่ามันสามารถส่งได้เร็วขนาดไหน เช่น สมมุติว่า UART เป็น 100 ก็แปลว่ามันสามารถส่งได้ 100 บิตใน 1 วินาที 2 U baud rate เท่ากับ 200 ก็คือ 200 บิต ใน 1 วินาที แต่จริงๆแล้วมันไม่ได้ช้าขนาดนั้นนะครับ มันมีเลขที่เขาใช้กันทั่วไปนะครับ อย่างที่2นะครับก็คือ Data bit Data bit นะครับว่ามัน Data bit เราจะมีกี่บิตนะครับอันนี้เราต้องตกลงกันนะครับ ว่าจะมีกี่บิต ก็คือทางฝั่งของผู้รับและผู้ส่งก็ต้องรู้ว่า มีกี่บิต สมมุติคุณจะส่ง 8 บิตก็คือ 8 บิตนะครับส่ง 8 บิต คุณจะมาส่ง 16 บิตต่อกันไม่ได้นะครับ คุณต้องส่ง 8 บิต แล้วคุณก็ต้องส่ง 8 บิต นะครับ หรือคุณจะเอาแค่ 8 บิต แต่คุณส่งมาแค่ 7 บิต อีกบิตหนึ่งเป็น0คุณก็ต้องมาแปลความหมายต่อนะครับ นี่คือ Data bit นะครับ แล้วก็ในส่วนของ อันสุดท้ายนะครับ ก็คือในส่วนของ header นะครับ header แล้วก็ trailer นะครับก็นี่ขอเรียกว่าเป็น header กัน ก็คือในเรื่องของ header ก็คือพวกข้อมูลนะครับ ที่มันไม่ใช่ไม่เกี่ยวกับข้อมูลเรานะครับ ซึ่งมันจะมีพวกนี้สองตัวนี้รวมกันนะครับ จะเรียกว่า data frame นะครับ data frame นะครับ ก็1 data frame คือ 1 การส่งนะครับ เหมือนกับคุณส่งจดหมายนะครับ คุณต้องจ่าหน้าซอง คุณต้องใส่ซองนะครับ แล้วคุณต้องไปให้ไปรษณีย์แปะสติกเกอร์ นะครับ พวกนี้คือ data frame นะครับ ไปรษณีย์แปะสติกเกอร์ใส่ซองก็อาจจะเป็น header นะครับ ส่วนจดหมายของคุณก็เป็น data bit นะครับ คือ data bit เฉยๆมันส่งไม่ได้ครับ มันต้องมี header มันต้องมีอะไรอีกหลายๆอย่าง แต่ว่าในที่นี้เนี่ย header มันอาจจะน้อยนะครับ คือคุณส่งแค่จดหมาย simple simple อย่างเดียวนะครับ คุณก็แค่แปะสติกเกอร์แล้วคุณก็ส่งไปได้เลยนะครับคุณไม่จำเป็นจะต้องทำอะไรมากใช่ไหมครับสำหรับ การส่ง Data แค่นี้นะครับ ก็ มันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับข้อตกลงระหว่าง RX กับ TX คราวนี้เนี่ยนะครับมาดูรูปแบบของ Data Frame กัน ก็คือรูปแบบที่เป็นพื้นฐานนะครับ อันนี้คือรูปแบบพื้นฐาน รูปแบบ Data Frame พื้นฐานนะครับ รูปแบบ Data Frame พื้นฐานของ UART เป็นยังไงนะครับ ก็คือการส่งข้อมูล 1 ชุดเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับสำหรับการส่งและการรับเนี่ยมันก็มีพื้นฐานเดียวกันนะครับสำหรับ UART อันนี้คือรูปแบบการส่งข้อมูล นะครับตรงนี้หน่อย นะครับ ก็คือ อันเนี้ยแทนสายไฟ1เส้น ตรงนี้เป็น TX นะครับ TX อันนี้ก็เป็น RX นะครับ เชื่อมต่อกันด้วยสายไฟ 1 เส้น นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วสายไฟเนี่ยมันก็จะสามารถ ส่งค่าที่เป็นดิจิตอล ไปได้นะครับ ซึ่งถ้าเรามาดูใน Data Frame นะครับ ตอนที่ไม่มีการส่งหรือตอนที่เรียกว่า idle เนี่ยนะครับ Logic จะ high นะครับ ตามรูปนี้เลย Logic high ก็คือในส่วนของ section ตรงนี้นะครับ idle คุณจะเห็นว่า logic มันก็จะ high นะครับ ส่วนของตรงนี้ โทษ ส่วนของตรงนี้นะครับ ที่เป็น idle นะครับ logic จะ high เพราะฉะนั้นแล้ว ถ้าไม่มีการส่ง สัญญาณไฟจะเป็น high ตลอดนะครับ นี่คือไม่มีการส่งนะครับ ต่อมาถ้าคุณต้องการเริ่มที่จะส่ง คุณต้องบอกผู้รับ นะครับ นี่มันคือข้อตกลงกันนะครับ ย้ำอีกรอบนี่คือข้อตกลงนะครับ ไม่มีเหตุผลว่าทำไมต้องทำแบบนี้ นี่คือข้อตกลง นะครับ คราวนี้ถ้าคุณต้องการจะส่งนะครับ เริ่มส่งเนี่ย คุณจะต้อง ตบ logic มันลงมานะครับ เพื่อบอกว่า เฮ้ย จะเริ่มแล้วนะ ก็คือ start bit นะครับ ขอใช้คำว่า start bit ตรงนี้ start bit จะเป็น logic low นะครับ ก็คือ หลักการคอนเซ็ปต์ก็คือมันอาศัยการเปลี่ยนแปลงของ logic high เป็น logic low เพื่อบอกว่า เฮ้ย กูจะส่งแล้วนะ อะไรประมาณนี้นะครับผม และจากนั้นนะครับ ก็ส่ง Data คุณ เดี๋ยวผมเคลียร์ตรงนี้ก่อน คุณจะเห็นว่าตรงเนี้ย นะครับ คือ start bit นะครับ start bit จะเป็น logic low นะครับ ตรงนี้ที่ผมไฮไลท์สีแดงไว้นะครับ คราวนี้หลังจากที่คุณบอกว่าจะส่งแล้วเนี่ยนะครับ คุณก็ต้องส่ง นะครับ มัน simple simple นะครับ ก็คือหลังจากที่คุณบอกว่า เฮ้ย จะส่งนะ เตรียมรับ แล้วก็ หลังจากที่คุณบอก แล้วคุณก็ส่ง Data นะครับ ในส่วนนี้คือการส่ง Data นะครับ ซึ่งสิ่งที่คุณจะต้อง ตกลงกันนะครับ คือข้อตกลงกันที่บอกไปตั้งแต่ตอนต้นว่าข้อตกลงเนี่ยก็คือ จำนวนบิตนะครับ คุณจะส่งกี่บิตก็ได้ แต่คุณต้องตกลงกันให้รู้เรื่องระหว่างผู้ส่งและผู้รับนะครับ ในที่นี้เนี่ยเขาส่ง 8 บิตนะครับ ก็คือ 1 2 3 4 5 6 7เขาส่ง 7 บิตนะครับ ในที่นี้เขาส่ง 7 บิต แต่ UART ใน Arduino ก็ส่ง 8 บิตนะครับอันนี้เขายกตัวอย่างมา 7 บิตนะครับ แล้วก็ อันนี้เป็นบิตพิเศษที่ แล้วก็หลังจากที่ส่งเสร็จเนี่ยนะครับ มันก็เราสามารถที่จะมีบิตเพื่อเช็คว่ามัน ถูกหรือผิดได้นะครับ โดยบิตนี้เขาเรียกว่า parity bit นะครับ นี้เรียก parity bit นะครับ ก็ จะแล้วแต่นะครับว่าจะมีหรือไม่มีก็ได้นะครับ แต่โดยปกติแล้วผมไม่ค่อยได้ใช้ เพราะว่า มันก็ถูกต้องอยู่แล้วนะครับ คือ parity bit ตรงนี้เป็นบิต เพื่อเช็คความถูกต้องนะครับ จากนั้นนะครับหลังจากที่คุณส่งเสร็จแล้วเนี่ยไม่ว่าจะมี parity bit หรือไม่มีนะครับ คุณต้องตบ high ขึ้นมาเพื่อบอกว่าส่งเสร็จแล้วนะครับ ก็คือหลังจากที่ ส่งเสร็จหมดแล้วเนี่ยไม่ว่าจะมี parity หรือไม่มีนะครับ ก็จะต้องตบ สัญญาณมันตบสัญญาณมันขึ้นมาให้มันอยู่ logic high เพื่อบอกว่าเสร็จแล้วนะครับ ในกรณีนี้เนี่ยนะครับทางฝั่งของผู้รับเนี่ยก็ต้องนับจำนวนบิตก่อนว่ามันครบตามที่ตกลงกันแล้วหรือเปล่า นะครับถ้ามันครบแล้วเนี่ยแล้วเป็น high เลยก็คือ ทางฝั่งรับเนี่ยจะไม่สนใจบิตนี้นะครับ ทางฝั่งรับจะไม่สนใจบิตนี้ เพราะว่าถ้าในกรณีที่ จำนวนบิต ครบตามที่ตกลงกันนะครับทางฝั่งรับจะไม่สนใจตรงนี้ นี่คือ data frame ของ UART ง่ายๆนะครับคราวนี้การแปลงความหมายของ UART นะครับใน data frame นี้มันก็ขึ้นอยู่กับ ฝั่งรับว่าฝั่งรับจะแปลงความหมายยังไงนะครับก็ อย่างอันเนี้ยเขาส่ง 1100101 นะครับ อย่างในกรณีนี้นะครับ กรณีนี้ เคสนี้เนี่ยนะครับ ก็ส่ง 1100101 ไป ซึ่งถ้าไม่มีการตกลงกันระหว่างผู้รับและผู้ส่ง เราจะไม่รู้เลยว่าอะไรคือ LSB อะไรคือ MSB นะครับ เพราะมันสามารถเป็นได้ 2 กรณีก็คือ MSB มันสามารถมาอยู่ตรงนี้ได้นะครับ LSB มันสามารถไปอยู่ตรงนี้ได้ หรือกลับกัน LSB ก็มาอยู่ตรงนี้ได้เช่นเดียวกัน และ MSB ก็มาอยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วมันคือข้อตกลงระหว่างผู้รับและผู้ส่งกันว่าการแปลงความหมายของข้อมูลจะเป็นยังไง คราวนี้เนี่ยนะครับเพื่อความเข้าใจที่มากขึ้นนะครับ เราจะต้องมาทำความเข้าใจว่าไอ้การที่จะสร้างสัญญาณแบบนี้นะครับ มันเป็นยังไงผมลืม step หนึ่งไป เดี๋ยวผมจะสรุป Data Frame นะครับของตัว UART ก่อนนะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะครับ ก็ ในเมื่อ state ที่มันเป็น idle เนี่ยนะครับ มันก็จะเป็น high แบบนี้นะครับ แล้วพอเริ่มส่งเนี่ย มันก็จะตบลงมาถูกไหมครับ แล้วจากนั้นก็จะส่ง Data ไปนะครับ จะมี parity หรือไม่มีก็ได้นะครับ สมมุติว่ามีก็ใส่ไว้ตรงนี้ จากนั้นก็ตบ logic เป็น high นะครับ นี่คือหน้าตาของ UART นะครับ ว่ามันเป็นอย่างนี้นะครับ ตรงนี้ก็คือ idle นะครับ อันนี้คือ start bit นะครับ อันนี้คือ data นะครับ อันนี้ parity จะมีหรือไม่มีก็ได้ แล้วก็อันนี้ก็คือ stop bit นะครับ แล้วก็ตามด้วย idle นะครับ นี่เป็นรูปแบบกว้างๆไม่กว้างเท่าไหร่ มันก็ค่อนข้างจะสรุปแล้วว่า UART เนี่ย สัญญาณหน้าตามันเป็นอย่างนี้นะครับ ก็เอาเรามาดูแอปพลิเคชันของ UART กันก่อนว่าในไมโครโปรเซสเซอร์ปกติเนี่ยเขาใช้งานมันยังไงนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยนะครับ UART เขาจะส่ง 8 บิต เพราะว่า เขาจะแทนเลข 8 บิตด้วยรหัส ASCII นะครับ ใน Arduino เนี่ยนะครับ ถ้าเรายกเคส Arduino เป็นตัวอย่างนะครับ หรือว่าจริงๆแล้วมันคือเคส UART ทั่วไปนะครับ ในระบบคอมพิวเตอร์นะครับ ก็คือเขาจะส่ง UART 8 บิตกันนะครับ ซึ่ง 8 บิตเนี่ยมันจะมีค่าตั้งแต่ 0 ถึง 255 ใช่ไหมครับ ก็นั่นก็หมายความว่า เขาจะแทนเลข 8 บิต เลข 0 ถึง 255 เนี่ยด้วยตาราง ASCII นะครับ ซึ่งสมมุติว่า คุณ เขาจะแปลงความหมายเป็นรหัส ASCII อะครับ สมมุติว่า Data ที่เราส่งเนี่ย Data ที่เราส่งเนี่ยมันคือ 63 นะครับ ซึ่ง 63 เนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยมันคือตัว A ใหญ่ นะครับ ก็คือถ้ามีการส่ง 63 ไปนะครับ 63 ในเลขฐาน 2 นะครับไป นะครับ ฝั่งรับเนี่ยก็จะแปลงความหมาย นะครับ ย้ำว่าฝั่งรับจะแปลงความหมายว่ามันคือ A ใหญ่ มันคือ capital letter A นะครับ ก็อันเนี้ยจริงๆแล้วมันคือสิ่งที่ ผู้ส่งและผู้รับเขาตกลงกันนะครับ แต่ตัวส่งตัวเนี้ยนะครับถ้ามองว่า TX ตัวนี้นะครับ มันคือเป็นแค่ ไปรษณีย์ โง่ๆคนหนึ่งที่ไม่รู้อะไรเลยนะครับ เขาก็ไม่รู้หรอกว่า 63 คืออะไร แต่ว่าหน้าที่ของเขาคือเขาส่ง 63 มาหา RX ซึ่งจริงๆแล้ว RX ก็ไม่รู้เหมือนกันว่า RX คืออะไร RX ก็คือเป็นไปรษณีย์ฝั่งรับธรรมดา นะครับ แต่คนที่จะแปลงความหมาย ได้จริงๆก็คือ หัวหน้าของ RX และหัวหน้าของ TX นะครับ หัวหน้าของ TX ก็คือสมมุติว่าส่ง A นะครับ ซึ่ง ก็ หัวหน้าก็ไปเปิดดูว่า A มันคือ 63 นะครับ แล้วก็ RX ก็มาเปิดดูว่า 63 เท่ากับ A ก็คือหัวหน้าเช่นเดียวกันนะครับ มันจะอารมณ์ประมาณนี้ว่า TX กับ RX เนี่ยเขาจะไม่รู้เรื่องว่า Data คืออะไร แต่ว่าคนที่แปลความหมายก็คือคนอื่นนะครับ ผมย้ำรูปแบบตรงนี้นะครับว่า UART เนี่ย มันตายตัวได้แค่นี้นะครับ มันจะไม่มี ท่าการส่งที่ประหลาดประหลาดแต่ว่า มันจะอยู่แค่นี้แล้วมันง่ายมากนะครับ อีกประเด็นที่ไม่ได้พูดถึงนะครับ แต่ก็กำลังจะพูดถึงก็คือเรื่องของ baud rate นะครับ เดี๋ยวขอ รูปเมื่อกี้อีกรอบ ตอนนี้หลังจากที่เรา ไม่หลุดบ่อยจัง หลังจากที่เรา รู้ว่า Data Frame มันเป็นยังไงแล้วนะครับ คราวนี้คำถามต่อมาก็คือว่า เราจะส่ง มันไปด้วยความเร็วขนาดไหนนะครับ ก็ขอแนะนำให้รู้จักนี่รู้จักอยู่แล้วก็คือตัว baud rate นะครับ ซึ่งอย่างที่พูดไปเมื่อกี้นี้ก็คือ จำนวน bit per second นะครับ ซึ่ง baud rate ที่ ใช้กันทั่วไป ก็มีอยู่ประมาณ 2 ค่านะครับ ก็คือ 9,600 นะครับ แล้วก็ 115,200 นะครับ อันนี้จะเป็น baud rate ที่ ใช้กันค่อนข้างแพร่หลายนะครับ ก็หมายความว่าใน 1 บิตเนี่ย 1 บิตก็คือ 1 นี้นะครับ 1 บิต ความหมายของ 1 บิตก็คือ ระยะเวลาตรงนี้ นะ นี่คือ 1 บิต คุณจะเห็นว่า time ตรงนี้นะครับ t ตรงนี้ก็จะเท่ากับ 1 ส่วน 9,600 วินาทีใช่ไหมถ้าคิดเลขปกติ นะครับ ก็ คุณก็จะเห็นว่าไอ้ก้อนข้างล่างเนี่ยนะครับไอ้ตรงเนี้ยมันก็เร็วกว่านะครับเพราะมันน้อยกว่าข้างบน มันก็ ปกติดีนะครับ นี่คือความหมายของ baud rate และ baud rate เป็นสิ่งที่จะต้องตกลงกันนะครับ ไม่งั้นถ้าไม่ตกลง baud rate กันเนี่ยมันจะไม่สามารถที่จะ capture ได้ นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูว่ามันจะ cap เราจะ capture ยังไง นะครับ โอเคนะครับ ผมหวังว่าทุกคนน่าจะเข้าใจ UART ไปแล้วนะครับ ก็ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าการที่เราจะสร้างสัญญาณแบบนี้นะครับ การที่เราจะสร้างสัญญาณ UART แบบนี้ หรือการที่เราจะอ่านสัญญาณ UART แบบนี้นะครับ เราจะอ่านมันยังไง นะครับ ก็ เดี๋ยว ในส่วนของการอ่านแล้วก็ การเขียนโค้ดเนี่ยเดี๋ยวขอแบ่งเป็น2คลิปแล้วกันนะครับ ไม่งั้นมันจะ ยาวผมจะลำบากในการตัดนะครับ ก็อันนี้เป็น Introduction สำหรับ UART ว่าการส่งการรับมันส่งยังไง มีข้อตกลงยังไงนะครับ ก็ สรุปก็คือไอ้ Data Frame ตัวนี้นะครับ ตัวที่วาดรูปให้ดูนี้นะครับ มันก็มีแค่นี้นะครับ โอเค ผมหวังว่าทุกคนน่าจะ เข้าใจนะครับ แล้วก็ขอบคุณครับ